บอกคนดูก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่
เราอยู่ที่ Skirball ครับผม
เกอร์บอล
อ๋อเรายังไม่ได้บอกเรายังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้บอกผมอยากแบบ
อ๋อ
ที่นี่คือที่ไหนที่นี่คืออะไร
พูดตามความจริงนะ ถ้าให้คนที่รู้จริงเขาอธิบายคือ
คือน้าไม้
ทำไมครับ
นะฮะคุณภัสสรกรนี่
Skirball Cultural Center มั้ง
<laughs> ชื่อที่ไม่เป็นไรอยากรู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรฮะ
ต้องให้น้าไม้อธิบายอ่ะแต่ว่าน้าไม้คือแบบบอกเลยว่าต้องมาต้องมามันดีมาก
โอเค แล้วเรากำลังจะไปเรือโนอาห์กันนะฮะ โอ้นี่เราอยู่ในเรือโนอาห์นะฮะเรือโนอาห์มีแค่โต๊ะ4ตัวไม่ใช่ สานสัมพันธ์ต่างแดน Thailand and America โอ้ ตกใจเลย very good ครับ
No, does it?
อันนี้
โอ้ผมรู้แล้วว่ามันคืออะไรที่นี่
มันคืออะไรครับ
คือที่สถานที่เรียนรู้ของเด็กครับผม
ครับผม
ทีนี้จะตื่นตอนเสร็จครับ
ครับผม
ใช่
ผู้ใหญ่สนุกแทนไปก่อน
ใช่
บอกใครไหวไปต่อเลยพี่เกี้ยวเมียขอนอนก่อนค่ะ
โอ้มีก้ามาดูนี่นะครับเรือโนอาห์ นี่เรือโนอาห์ ยีราฟมันหมุนคอได้ไหมเนี่ย ผิดทางหรือเปล่าโอ้ โหนี่คนคุมคอยีราฟ นี่โอ้โห โอ้อะไรอ่ะโอ้มีแต่ของกิน โอ้ เอาละ
โอ้ยทางนั้นอธิบายไม่ได้เนี่ย
<laughs> เนี่ยค่ะ
ทางนี้เราลงไม่ได้ค่ะ
ทางนี้อันตรายไปค่ะ <laughs> ช่วยด้วย <laughs> นี่มันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดไปเลย เต่าน้อย อ้าว หัวติด ก้า โอเค เอ้ย มีก้า มีก้าหันมา bye bye หน่อยเร็ว bye bye ไปแล้ว นี่เป็นการฝึก muscle ของเด็กนะครับผม นี่ ไปไหนต่อมีญ่า ไปเลยเดินตามกัน go ไม่ผลักกันนะ ไม่ผลักกันนะ โอเค มีญ่า ทุกคนบิวนะฮะ โอเค โอ้ <laughs> แม่ใจหายไปแล้ว <laughs> ปีนลงมา เอาทุกคนปรบมือครับ ปรบมือครับ โอเค มีก้าไปไหน มีญ่าขา มีญ่า มีญ่าขาไปแล้วค่ะ โอ้โห นี่กลายเป็นหนุ่มแจกสตรอเบอรี่แล้ว อ้าว มีก้าฮะ อันนั้นเขาไปใส่พูฟ not strawberry ลูกชายคุณผู้หญิงอะฮะ เอาสตรอเบอรี่ไปจีบสาวตรงนู้นฮะ
เอาสตรอเบอรี่ไปใส่ถังขี้แล้ว
<laughs>